โยโร่ทุกคนสวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม อีกแล้วนะครับ EssTree Gamer วันนี้ผมก็มากับ กับกับกับใครเนี่ยไหนแนะนำตัวหน่อยสิ
กับคน
เอา เอาหายไปไหนละ หาย
อ้าวหลุดอีกแล้ว
อยู่ไหน โอ้โห
แป๊บหนึ่ง
มันหลุดอะไรตอนอัดเนี่ย นี่ skin ก็ยังเป็น skin ของสตีฟอยู่เลย เข้ายัง
กำลังเข้าแป๊บหนึ่ง
น่าเราเราเราก็เห็นชื่อเขานะครับ เห็นเขาแล้วครับ เห็นเห็นเราไหม
เห็นเห็น
ไป ไปประตูไหนดี
แต่ยังไม่ได้แนะนำตัวเลยนะ
ไปประตูไหนดี ฮัลโหล
ไม่แนะนำตัวก่อนเหรอ
อ่าก็แนะแนะนำตัวดิ มาคนคนคนอะไรเนี่ย
อ่า
เอาเอาเดินวนอีก แนะนำตัวหน่อย
เออ เออ
อ่ามีใครอยู่ไหมครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
พูดว่าอะไรดี
เราก็จะไม่เสียเวลาเราก็จะชวนเขาเข้าไปเล่นเลย
เอ้า เอ้า
เร็วๆดิ
เออ ชแนลชื่อ มาโบเฟม
นี่ครับ ตามชื่อเขาเลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องเขาไว้ ให้ด้านล่างแล้วกัน ใครอยากดูมุมมองของเขาแล้วผมจะทิ้งไว้ให้แล้วกัน
เข้าเลยไหม
แล้วไม่รู้ว่าเขาอัดหรือเปล่า แล้วอัดอยู่ไหมเนี่ย
อ่านทำไมจะไม่อ่าน
เอานึกว่าได้มา ไปประตูไหนดี
แต่ไม่อ่านดีกว่ากลัวหลุด
ประตูไหนดี คุณเฟรมครับ
ประตูเนี้ย เห็นปะ
เข้าไปเลย เข้าดิ
เออเข้า
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอะ โอ้เห็นผมไหม
เอาข้างข้างซ้าย
โอ้โห เฮ้ย นี่มัน นี่มันแมปเดิมใช่ไหมอะ
ไม่รู้ว่าแม่มันยังไม่รู้
เฮ้ย ดูข้างหลังเราดิ
เออว่ะโหลดชัดเจน
เฮ้ย มีปั้นด้วย เดี๋ยวเรามองหาก่อน
เดิมบนนี่
เดี๋ยวเราไอ้หน้า creeper มันอยู่ไหนอะ
น่าจะไม่ใช่แบบเดิมนะ
สงสัย map ใหม่ งั้นเราเข้าตรงกลางก่อนแล้วกัน โอเคไหมเอาหลุดใช่ไหม
มีอะไรจะบอก
หลุดใช่ไหม
ใช่
จะเริ่มแล้วสามสี่เพลงทำไมต้องหลุดอันนี้ด้วย เข้ายัง ฮัลโหลเข้ายัง
ใช่
เข้ายัง
มา มาครั้งนี้อาจจะไม่หลุด
ห้ามหลุดเด็ดขาดถ้าหลุดเองมีเครื่อง เข้ายัง ฮัลโหล อ่า นี่ครับ
เข้าละ
เห็นดวงตาสีฟ้า อ่า นั่นไง ตาแดงๆ
เสียเวลามากไปนะ
อ่า ไปประตูไหนดี
เข้าเลยเข้าเลย
ไปวิ่ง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 ไปเข้าเลย เห็นเราไหม ฮัลโหล
เห็น
อ่า เดี๋ยวเรา อ่า
แบบนี้เหมือนเคยเลิกเลย
เราจะไม่ทีมใครกันนะครับ เราจะทีมกันแค่สองคน คนไทยไว้ใจไม่ได้ เอากดดิ เฟรมกดดิ
ไม่กดไม่กด
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาทำไมพิมพ์ไม่ได้ นี่เป็นไงล่ะ
พิมพ์เราครับแต่เขียนภาษาไทย
เห็นไหม เห็นไหม มี มีคนรู้จักเราด้วย เขาบอกว่าเจอกันอีกแล้ว
โอ้มันดังเลยอีกกี่นาทีเนี่ย
อะไรพิมพ์ พิมพ์ พิมพ์อะไรอะ
ก็มี
เราจะเริ่มแล้ว จะเริ่มแล้ว ฮัลโหล กระโดดหน่อยสิ โดดหน่อย อ่า มี มีอินเดีย มีอินเดียด้วยแต่ละ
โดนไหม
ทางนี้ นาย นายคงไม่หลุดนะ
ไปมันโคตรดีเลย
อ่า โอ้
เมื่อไหร่จะเริ่มเนี่ย
รีบหนึ่งนาทีรอหน่อย รอหน่อย รอ ดูสกินก่อนทุกคน
S S R E N Z
S S
เดี๋ยวมันพิมพ์ว่า
S S R E N Z นั่นมันตัวปลอม
ครับจี
เราจะเริ่มแล้ว นี่มีเฟรมมีคนให้ไอ้ควายมาเห็นไหม โอ้ หยาบไปนิด นั่นนั่นอัดคลิปอีกอัดคลิปดีกว่าเอาแล้ว
ขอให้หลุดขอให้หลุด
อย่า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 เฮ้ยแล้ว
รู้ไม่เบื่อตายเลยรอนานมาก
แล้วเห็นคนจมดินไหม
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เอ้าเริ่มแล้วที่ตู้วันไบโก้ไปเปิดกล้อง
ใครตามใครเอาไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราตามนายเอง
เฮ้ยไอ้ดาบมากับเนื้อแค่นั้นไปหนี
เดี๋ยว นายอยู่ไหน
เอ้าทางนี้
ไปดิไปดิไปดิไปนำนำนำลุยเดี๋ยวเราไปไกลที่สุดก่อน
ไม่เคยเล่นแบบนี้อ่ะเฮ้ยเจอบ้าน
เดี๋ยวเราไปไกลสุดก่อนตรงนี้เราจำได้มันจะมีกล่องแล้วก็ระวังคนด้วย
เออเจอกล่อง
เปิดเปิดเปิดแล้วเดี๋ยวเราดูคนให้เอาของมาของมา
เอาไม้หมดแล้วเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเราขอดาบเฮ้ยขอดาบหน่อยสิขอดาบหน่อย
มีดาบอันเดียวเองนะ
เอาก็นายได้ดาบหินก็ดาบทองไม่ใช่เหรอ
อ่ะเอานี้ไป
โอ้แต่ดาบหินเป็นอะไรที่โชคดีมากอ่าเอาฮะ
ไป
เดี๋ยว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 
เฮ้ยคนเฮ้ยมีกล่อง
คนคน คน
คน
เห็นคนไหม
เฮ้ย เฮ้ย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 
เอาเอาเราตีมั่วเลยของมัน
โอ้ย
ฮะอย่าหลุดนะอย่าอย่าคิด
เอาไม่ได้หลุด
นายนายนาย
มีดาบทองอยู่ในหีบอะ
นายเราเจอหีบเยอะด้วยมาเอาดิ
ไหนอะ
เนี่ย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 อยู่ในกล่องอ่ะมีชุดด้วย
เจอคนอีกแล้วอะ
เฮ้ยอย่านะอย่าไหนคนอ่ะ
ข้างหน้านู้นน่ะเห็นปะ
เดี๋ยวมาเอาของก่อนที่เนี่ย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 เอาของก่อนเดี๋ยวรีบเปิดเดี๋ยวเราเฝ้าให้
ว่ายน้ำอยู่ ของหายแกเฮ้ยหลังหลังมีคน
เอ้ยอย่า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 ล้างคน
เข้าไปบวกเลย
เอ้ามันหนีเรามันกลัวแล้วมั้งลุยมาดูว่า
เฮ้ยไม่หนีมาช่วยหน่อยเบียร์ช่วยหน่อย
ดูว่า มันทีเฮดเห็นไหมฮ่าเราฆ่าคนไทยเนี่ย
ช่างมันฆ่าหมด
เราฆ่าคนไทยแล้วเนี่ยเฮ้ย
เราฆ่าคนไทยกับ
เรา เราเราได้อาหารแล้วก็ของเต็มเลยเร็วรีบขึ้นเร็วรีบขึ้นรีบขึ้น
ระวังจมน้ำตายเพื่อน
ไปก่อนอื่นเราไปไกลก่อนดีกว่าไปกัน
ไปช่วยแป๊บนึงเฮ้ยเบียร์
ฮะ
หลุด
อย่าอย่าพูดคำนั้น
หลุดจริงๆ
เราจะได้อะไรทีไหมเนี่ย
เล่นไปเลยเล่นไปเลย
โอเค โอเค ไม่ไม่ชอบหลุดเลย ผมมีเสียงเปลี่ยนอะไร
จะอัดกี่นาที
อัดจนจบเกมอะ เหลือไอเหลืออีกห้าทีก็จะจบละ
จะเล่นกี่รอบอ่ะ
ฮะ
เล่นกี่รอบ
เฮ้ย คนนี่ว่ะ เราเจอคน เราเจอคน เราเจอคนช่วยเราด้วย
จะออกมาหาไหม
เราจะตายแอะ เราตายแล้ว อยู่ไหนอะ
กำตายเหรอ
เราตายได้ไงเนี่ย
ข้างหลัง นี่
ไป
นี่
ถ้าเราไม่ชนะ เราไม่เลิกเล่นใช่ไหม วิ่งเข้าไป วิ่ง วิ่งเข้าไปดิ เข้ามาดิ เร็ว
แป๊บนึงแป๊บนึง
ๆ เข้ามา
ค้าง
เอาอย่างนี้ละ หลุดใช่ไหม
หลุด ไป เปลี่ยนเครื่อง
ฮัลโหล เข้ายัง อ้าว เขาวางไปแล้วนะครับ น่า เหรอ อ่า เขาโทรมาแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล เข้ายัง
แป๊บนึงขอลบภาค ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งจุดศูนย์ ก่อน
ฮะ เข้ายังอ่ะ
เล่นไปก่อนเลยก็ได้
ไม่ เราเล่นคนเดียวเราอยู่ไม่ได้ เข้ามา เข้ามา
จะรอเหรอ
เข้ามาสิ
หรือว่าจะปิดคลิปแล้วเปิด ใหม่
อ่า ผมก็ อืม ขอจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกัน ไม่อยากนานแล้วมันก็มีปัญหาด้วย อีกฝ่ายเขาก็หลุดบ่อย ผมก็ลื่นมากเลย อ่ะ ก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกัน บ๊ายบาย